แสดงถึง เหตุผล ของความสุขความเจริญ เรื่องของ เหตุความสุขนั้น ได้แก่ทาน ได้แก่รักษาศีล ได้แก่การภาวนา ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ให้ถึงพร้อมความไม่ประมาท นี่เป็นเหตุฝ่ายดี เหตุฝ่ายไม่ดีก็เรียกอารมณ์มาก โกรธมากหลงมาก โลภมากก็ลาภหาย โกรธมากก็วุ่นวาย หลงมากก็ตายไม่ดี นั้น เรื่องของคนศรัทธานี้ จึงเป็นด้าน ฝ่าย เป็น บุญกุศล ข้อแรก แสดงว่า เริ่มต้นจากมีศรัทธาในใจ ว่าการให้นั้น สละทรัพย์ภายนอก ได้ทรัพย์ภายใน สละความสุขกายบางอย่าง ได้ความสุขใจทดแทน และเมื่อ เรื่องของ สิ่งของ ปัจจัยภายนอกที่ถวายไปแล้วนั้น ก็แจกจ่ายกันไป ของคนนอก แต่ส่วนจิตใจภายในนั้น ผู้ใดให้ทาน เป็นคณะที่ให้ทาน เขาอิ่มใจด้วยกัน อิ่มใจนี่มันจะเก็บไว้ในใจ ค่อยสะสมไป ทีแรกเป็นทานทำไม บุญเกิดจากการให้ทาน แต่เมื่อนานไปแล้ว เรื่องทานนี้ มันได้แก่กล้าขึ้น กลายเป็นทานบารมีไป ไม่เหมือนกับเสีย ซึ่งคนที่เราไม่ศรัทธาแล้ว ก็ทำทานยาก หรือทำทานแล้วก็เสียดาย แต่ผู้ที่ศรัทธาเนี่ย มีศรัทธาแล้วก็เต็มใจ ให้ทาน เริ่มต้นก็มีศรัทธา ตอนตั้งใจถวายก็เต็มใจ เมื่อทำไปแล้ว ก็เกิดความปิติยินดีขึ้นมา นี่แสดงว่า เรื่องของการ รับทานนั้น ได้ผลภายนอก ชั่วคราว ใจใหญ่ใจแล้วก็หมดไป เป็นโลกียทรัพย์ แต่การให้ทานนั้น มันเข้ามาอยู่ในใจเรา เป็นไอ้ทรัพย์ ไอ้ทรัพย์นี้ มันติดตามจิตใจเราไป ผู้ศรัทธาทำบุญทานร่วมกันแล้ว ไอ้ทรัพย์นี้ ก็ส่งผลไปยัง วันหน้าเดือนหน้าปีหน้า สามารถส่งผลไปชาติหน้าได้ แต่โดยทรัพย์นั้น จะมากกว่าชาติเดียว บางทีก็ไม่เท่านานเท่าไหร่ก็หมดความหมายแล้ว เพราะนั้นจึงเรียกว่า การที่เรา จะให้ทานนั้น เป็นตัวอย่างอันหนึ่งเรียกว่า ได้ทำบุญให้ทานโดยความเสียสละ อย่างน้อย เราก็อิ่มใจภายใน ไม่ใช่คนที่ เขาเห็นเราบุญทาน ที่เราทำทีก็ไม่ใช่น้อย อยู่ไกล เขตอยุธยาผู้ถามมา ก็โมทนาด้วย เพราะแสดงว่า เรื่องของการให้ทานนั้น ได้อยู่ทั้งเราทั้งเขา ผู้รับก็ดีใจ ผู้ให้ใจดี ผู้เกี่ยวข้องด้วยก็โมทนา มีความพอใจด้วย และนอกจากการที่เราให้แล้ว ผู้เหล่านี้ ยังเอาอุทิศให้แก่ ธรรมทั้งหลาย ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ให้แก่ญาติทั้งหลาย ของเรานั้น ไม่สามารถที่ให้แก่ สัตว์ที่อยู่ในปรโลกได้ แต่ให้ทานนั้นสามารถที่ได้ หรือว่าเทวดาแล้วนั้น เราไม่สามารถจะส่ง ข้าวของเราได้ แต่ว่าทำทานแล้วที่ไป เทวดานั้นก็จะโมทนา ถึงแม้ท่านไม่ได้ตั้งโมทนาอย่างที่ว่า เราทำงานนี้คนอื่นที่เขา ทราบโมทนาด้วย เขาเห็นดีด้วย เราก็ ญาติพี่น้องตรง ที่อยู่โลกวิญญาณ เมื่อให้เราทานแล้วก็ เกิดโมทนา มีความยินดีในลูกหลาน ที่ทำงานเราคิดถึงเขา เขามีความสุขแล้ว ไม่หลงโลกแรงก็ตาม จะเป็นเรื่องของเทวดาก็ตามญาติก็ตามหลายตาม เมื่อเขาโมทนาแล้ว เขาบอกเห็นตั้งใจ ที่จะ สงเคราะห์เรา อนุเคราะห์เราช่วยเหลือเรา เท่าที่เขาสามารถจะช่วยได้ ซึ่งเรียกว่า พวกให้ทานนั้น ก็มีความสุขภายในแล้วจะมีคนหวังดี ยินดีจะช่วยเหลือตอบแทน เพราะนั้น พระเจ้าจึงบอกว่า เรื่องของให้ทานนั้น มองมันเหมือนกับการเสีย แต่เป็นการเสียเพื่อได้ ก็เรียกว่า คุ้มกัน กับที่เราสละ ของทองเสียเวลาเสียเรี่ยวแรง การทำพระก็เป็นการโมทนาว่า ตัวสมบูรณ์ที่เราทำนี้ ก็ขอมาคุณเราเสียใจ ให้คนที่ทำนั้น ช่วยคุ้มครองกันเรา ให้พ้นจากความทุกข์โศกโรคภัย อันตรายในการ เพื่อความสุขของเราด้วยอายุวันนะดวงพระ ปัญหาใด ให้เป็นผลด้วยดีเราช่วยกันทุกท่านทุกคนเถิด ยะถาวาริวังอาปุราปาริปุเรนติสาครัง เทวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปเต อิทิตังมติตังโรมังอิปเมวะตมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปัง ยันโตปนรโตยะถามณิโชติระโตยะถา วิวัจันโต สัมมาโควินัสตุ มาเทวะวะ โย โยวิเรกาลุโก อามิวะระเร เนจังวะดาวิญาโน ตา นาโนธัมมา
วัฏันติ
โยวันโน โนกะ อารังรัตนตยานุภาเว รัตนตยเตยนะ โนกาโร ยาเวราโสกาดาตุปัสสวะ อาเนกัง รายามิเวนาสันโตเรโต จายาเจ นังรามังโตเตมะยังโรมังวะ เต เวอา ตะวันโนจะโอกามุเตตยันตวะ จาดาวันรายะ เทวาเนเทววันตุเต ปาวานโน พระมังคลัง รักขันโตสัพพเทวตา สัพพพุทธานุ
ภาเว
สดาโรเทวันตุเต ภาวะโน มังคลัง สังขันตุสัพพเทวตา สัมมา ภาวนา สัพ วันตุเต ภาวะโน มังคลังสังขันตุสัพพเทวตา สัมมาสัม พุทธภาเวนะ สานาโสติ ภาวันตุเต
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อ้าว
สอง
<laughs>